วันนี้ชวนกินข้าวแกงใต้ค่ะ มากินข้าวแกงใต้ที่ปั๊มน้ำมันปตท.พัทยาค่ะ วันนี้ชวนกินข้าวแกงใต้ค่ะ มากินข้าวแกงใต้ที่ปั๊มน้ำมันปตท.พัทยาค่ะ วันนี้กินง่ายๆราดข้าวเลยค่ะ อันนี้จะเป็น คั่วกลิ้งหมูนะคะ แล้วก็แกงปลาดุก สีสันก็ออกแนวเข้มข้น น่าทาน ส่วนอีกจานหนึ่งนะคะ อีกจานหนึ่งก็จะเป็น คั่วกลิ้งเหมือนกันค่ะ คั่วกลิ้งหมูกับผัดบวบ ใส่ไข่ อาหารเขามีหลายอย่างค่ะ แต่ไม่รู้จะกินอะไร ก็เลยเลือกเมนูที่ชอบ <laughs> โอเค มาทานด้วยกันนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ เขามีผักค่ะ เขาก็มีผักนะ ผักแบบผักฟรี แต่มันจะเป็นผักรวมที่เขาวางบนโต๊ะ เราก็เลย ไม่ได้เอามากินด้วย ไปค่ะ ทานด้วยกันนะคะ เบิ้ลค่ะ อร่อย อันนี้จะได้เป็นแกงหน่อไม้ไก่ กับผัดปลาดุกมา เพิ่มอีกหนึ่งจาน ไปค่ะลุย